ผมนายณรงค์ รัตนานุกูล สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรม และการตำรวจ ได้รับมอบหมายจากท่านประธานกรรมาธิการ ให้รายงานการพิจารณาให้ความเห็นเสนอแนะ ข้อสังเกต ต่อรายงานผลการปฏิบัติงานของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ประจำปี พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่คณะกรรมาธิการได้พิจารณาศึกษาแล้วดังนี้ ในส่วนที่หนึ่ง ซึ่งจะเป็นข้อมูลภาพรวมของหน่วยงาน อนุญาตที่จะมีข้อสังเกตใน สี่ประเด็น ประเด็นแรก ความผิดมูลฐานตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินตามรายงานที่ระบุไว้ในหน้า ยี่สิบเก้า มีทั้งหมด ยี่สิบแปด มูลฐาน สำนักงานปปง.ควรพิจารณาว่านอกจากความผิดมูลฐานดังกล่าวแล้ว ยังมีความผิดอื่นใดอีกหรือไม่ที่ควรบัญญัติเพิ่มให้เป็นความผิดมูลฐานตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน เช่นการปล่อยเงินกู้นอกระบบ การลักลอบขนคนต่างด้าว การค้าสื่อลามกอนาจารเด็ก และการว่าจ้างตั้งครรภ์แทนเป็นต้น ประเด็นที่สอง จากความเห็นของดร.มณะนิมิตมงคล และนางสาวธัญกรทิพยโภคิน แห่งองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันแห่งประเทศไทย ได้ให้ความเห็นเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าสถาบันบาเซลเพื่อธรรมาภิบาล ซึ่งเป็นองค์กรที่เชี่ยวชาญในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต การฟอกเงิน การสืบสวนเส้นทางทางการเงิน และการติดตามทรัพย์สินคืนระหว่างประเทศ ได้ประเมินความเสี่ยงในการฟอกเงิน และเป็นแหล่งเงินทุนสำหรับผู้ก่อการร้าย จาก สิบแปด แหล่งข้อมูล เช่นธนาคารโลก และ World Economic Forum เพื่อนำไปวิเคราะห์และประเมินให้ครอบคลุมใน ห้า ด้าน คือ หนึ่ง นโยบายรัฐด้านป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน และการต่อต้านการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้าย สอง การให้สินบนและคอร์รัปชัน สาม มาตรฐานและความโปร่งใสทางการเงิน สี่ หลักความโปร่งใส และความสำนึกรับผิดชอบ ห้า ความเสี่ยงทางด้านการเมือง และกฎหมาย โดยสถาบันบาเซลเพื่อธรรมาภิบาลได้ชี้ให้เห็นว่า ปัจจัยหลักที่ก่อให้เกิดความเสี่ยงในแต่ละประเทศ คือสภาพแวดล้อม หรือโครงสร้างทางการเมือง หลักนิติธรรม และกระบวนการยุติธรรมที่ไม่เป็นอิสระ ตกอยู่ภายใต้อิทธิพล หรือถูกเบี่ยงเบนด้วยความกดดันทางการเมือง สำหรับประเทศไทย ผลการประเมินล่าสุด ก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจ สำนักงานปปงจึงควรปรับปรุง และแก้ไขความเห็นดังกล่าว ซึ่งเป็นความเห็นจากภายนอกองค์กร และควรดำเนินการประชาสัมพันธ์ให้สาธารณชน สาธารณชน ได้ทราบว่า เรื่องใดได้ดำเนินการไปแล้วบ้าง ประเด็นที่สาม ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการฟอกเงิน จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีการบูรณาการข้อมูลร่วมกันระหว่างหน่วยงานของรัฐ โดยปัจจุบันพบว่ามีการขออนุญาตจัดตั้งบริษัทแต่ ได้มีการดำเนิน ธุรกิจจริง และใช้บริษัทดำเนิน การฟอกเงิน ซึ่งในการตรวจสอบ เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว หากมีการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง เช่นกรมพัฒนาธุรกิจการค้า สามารถจะดำเนินการตรวจสอบได้ว่ามีบริษัทใดบ้าง ที่น่าจะเข้าข่ายการฟอกเงิน โดยที่ไม่ต้องส่งเจ้าที่ไป ตรวจสอบที่บริษัท ว่ามีการจัดตั้งจริงหรือไม่ ดังนั้นสำนักงานปปงจึงควรหาแนวทางเพื่อให้สามารถเชื่อมโยงข้อมูล ระหว่างหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าด้วยกัน เพื่อให้การป้องกันและแก้ไขปัญหาการฟอกเงิน มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ประเด็นที่สี่ ตามที่สำนักงานปปงได้เสนอ ศึกษารายงานผลการปฏิบัติงานของสำนักงานปปง ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อวุฒิสภา และคณะกรรมาธิการได้ตั้งข้อสังเกต เกี่ยวกับปัญหา ทุนจีนสีเทา และปัญหา คนต่างด้าวนำเงินผิดกฎหมาย และเงินที่ได้จากธุรกิจผิดกฎหมาย ในธุรกิจประเภทต่างๆในประเทศไทย มาประกอบธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ หรือซื้อที่ดินอสังหาริมทรัพย์โดยเลี่ยงกฎหมาย และนำไปสู่การใช้ที่ดินดังกล่าวเพื่อฟอกเงิน หรือทำความผิดกฎหมายอื่นๆทำให้กรมที่ดินต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายฝ่ายในการตรวจสอบเรื่องดังกล่าว เช่นสภาทนายความสำนักงานปปง.กรมสอบสวนคดีพิเศษและกรมพัฒนาธุรกิจการค้า โดยขอให้สำนักงานปปง.เนี่ยประสานกับกรมที่ดินนะเพื่อตรวจสอบในเชิงป้องกัน และดำเนินการร่วมกับกรมที่ดินในการตรวจสอบปัญหาว่าการถือที่ดินแทนคนต่างด้าว และขอให้สำนักงานปปง.ดำเนินการพิจารณาศึกษาหาแนวทางในการป้องกันปัญหาดังกล่าว จะขอทราบว่าสำนักงานปปง.ได้ดำเนินการเรื่องดังกล่าวไปได้แค่ไหนเพียงใดหรือไม่สำหรับในส่วนที่สองเกี่ยวกับคณะกรรมการตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีข้อสังเกตสามประเด็น ประเด็นแรกตามรายงานผลการปฏิบัติงานของคณะกรรมการปปง.หน้าที่ สี่สิบเก้า คณะกรรมการปปง.ได้พิจารณาวินิจฉัยชี้ขาดกรณีพนักงานอัยการต้องข้อหาไม่สมบูรณ์ตามมาตรา สี่สิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง อย่างไรก็ตามตามรายงานไม่ได้ระบุรายละเอียดว่าข้อหาดังกล่าวที่ไม่สมบูรณ์มีลักษณะอย่างไร เพื่อให้พนักงานอัยการทราบและป้องกันปัญหาดังกล่าวในอนาคตและควรแจ้งให้พนักงานสอบสวนทราบเพื่อประโยชน์ในการรวบรวมพยานหลักฐานและการตั้งข้อหา ประเด็นที่สองตามรายงานผลการปฏิบัติงานของคณะอนุกรรมการในคณะกรรมการปปง.ถ้าเป็นรายงานก็อยู่หน้า ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบเก้า ได้รายงานการประชุมของคณะอนุกรรมาธิการต่างๆในงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เช่นคณะกรรมการที่ปรึกษามีการประชุมจำนวน แปด ครั้ง คณะอนุกรรมการบริหารจัดการทรัพย์สินประชุม สาม ครั้ง คณะอนุกรรมการดำเนินการกำกับและตรวจสอบประชุม หนึ่ง ครั้ง คณะอนุกรรมการกลั่นกรองเรื่องที่จะเสนอคณะกรรมการปปง.
กรณีใช้อำนาจตามมาตรา ยี่สิบห้า วงเล็บ สาม แห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน พศ สองพันห้าร้อยสิบสอง ก็ไม่มีการประชุม คณะอนุกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ ด้านการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน และต่อต้านการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้าย มีประชุมสองครั้ง คณะอนุกรรมการประสานงานในการปฏิบัติ ตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน พศ สองพันห้าร้อยสิบสอง และพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้าย พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีการประชุมหนึ่งครั้ง จำนวนการประชุมดังกล่าว เพียงพอที่จะดำเนินการขับเคลื่อน การดำเนินการปฏิบัติตามอำนาจหน้าที่ ของแต่ละอนุกรรมาธิการ แค่ไหนอย่างไรหรือไม่เพียงใด ประเด็นที่สาม ผลการปฏิบัติงานของคณะกรรมการ เปรียบเทียบตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งในในรายงานหน้า หกสิบ ตามมาตรา หกสิบสี่ทับหนึ่ง ตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กำหนดให้คณะกรรมการ เปรียบเทียบ ที่คณะกรรมการปปงแต่งตั้งมีอำนาจเปรียบเทียบความผิด ตามมาตรา หกสิบสอง มาตรา หกสิบสาม และมาตรา หกสิบสี่ ได้ และตามรายงานมีการดำเนินการเปรียบเทียบ โดยมีคำสั่งลงโทษ ปรับผู้กระทำความผิดตามมาตรา หกสิบสอง จำนวนสองราย รวมเป็นค่าปรับ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่น เก้าพันห้าร้อย บาท นอกจากการดำเนินการ ในกรณีดังกล่าว สำนักงานปปงได้ดำเนินการสืบสวนสอบสวนหรือตรวจสอบ จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ว่ามีพฤติการฝ่าฝืนกฎหมายซึ่งกำหนดให้ ต้องดำเนินการ หรือไม่ มากน้อยเพียงใด สำหรับในส่วนที่สาม มีข้อสังเกต แปด ประเด็น ประเด็นแรกตามรายงานผลการปฏิบัติงานของ ด้านการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหน้า หกสิบสี่ มีเรื่องร้องเรียน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เรื่อง แต่ตามรายงานยังไม่ได้มีการจำแนกข้อมูลรายละเอียดว่า เรื่องร้องเรียนดังกล่าว มีจำนวนเรื่องที่ปรากฏพฤติการและข้อมูลการกล่าวหาไม่ชัดเจนจำนวนเท่าใด และจำนวนเรื่องร้องเรียน การดำเนินคดีตามขั้นตอน ของกระบวนการยุติธรรมจำนวนเท่าใด และมีคดีที่พนักงานสอบสวน มีความเห็นสั่งฟ้องอัยการสั่งฟ้องและศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาลงโทษ จากเรื่องร้องเรียนดังกล่าวมากน้อยเพียงใด ทั้งนี้เพื่อประโยชน์ในการเป็นฐานข้อมูลในการพิจารณาถึงพฤติการการร้องเรียนหรือข้อมูลการกล่าวหาต่อไป สำหรับในประเด็นที่สอง การตรวจสอบและการวิเคราะห์ธุรกรรมให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภายนอกและภายใน ตามรายงานหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปรากฏว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การจัดส่งข้อมูลตรวจสอบและวิเคราะห์ธุรกรรม เพื่อนำไปสู่การดำเนินการ มีคดีที่ส่งหน่วยงานภายนอกซึ่งเป็นคดีเชิงรุก ในปีแรกนี้ไม่มีเลยคือศูนย์คดี และเมื่อเปรียบเทียบกับการดำเนินการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีคดีที่ส่งหน่วยงานภายนอกซึ่งเป็นคดีเชิงรุก จำนวน หก คดี งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวน สี่สิบหก คดี กรณีจึงถือว่าลดลงเป็นจำนวนมาก และนอกจากนี้พบว่า คดีที่ส่งหน่วยงานภายนอก ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคดีลดลง จาก แปดร้อยแปดสิบห้า คดีเป็น ห้าร้อยเก้าสิบสี่ คดี และ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คดีตามลำดับ ซึ่งถือว่าโดยสถิติลดลงเป็นจำนวนมาก กรณีนี้จึงขอทราบเหตุผลและรายละเอียดข้อเท็จจริงเพิ่มเติม เกี่ยวกับกรณีดังกล่าว ทั้งนี้สำนักงานปปง.ควรพิจารณาว่าจะทำอย่างไรให้หน่วยงานภายนอก ที่เกี่ยวข้องกับความผิดมูลฐาน ได้ใช้ประโยชน์ จากข้อมูลธุรกรรมได้มากขึ้น โดยเฉพาะ การดำเนินการ ในเชิงรุก ประเด็นที่สามจากรายงานหน้า เจ็ดสิบห้า โครงการสายลับปปง.เพื่อส่งเสริมความร่วมมือของประชาชน เกี่ยวกับการให้ข้อมูลข่าวสารในการ สอบสวนดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด โดยตั้งแต่เริ่มโครงการ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนผู้สมัครสายลับปปง.ทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ราย ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้สมัครสายลับปปง. ยี่สิบสาม ราย ซึ่งมีการพิจารณาศึกษารายงานผลการปฏิบัติงานของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะกรรมาธิการได้ตั้งข้อสังเกต โดยให้สำนักงานปปง.ประเมินโครงการดังกล่าวว่า มีปัญหาอุปสรรคอย่างไรหรือไม่ และสมควรดำเนินโครงการดังกล่าวต่อไปอย่างไร ซึ่งตามรายงานผลการปฏิบัติงานของสำนักงานปปงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่ปรากฏข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาอุปสรรคและแนวทางการดำเนินการ กรณีนี้จึงขอทราบรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการ ดังกล่าว ว่ามีปัญหาอุปสรรคหรือไม่อย่างไร และสำนักงานปปงมีแนวทางการดำเนินการเกี่ยวกับโครงการ ดังกล่าวนี้ในอนาคต อย่างไร ประเด็นที่สี่ ตามรายงานหน้า แปดสิบหก ในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะกรรมการธุรกรรมได้มีคำสั่งยึดหรืออายัดทรัพย์สิน โดยแยกความผิดมูลฐาน ส่วนใหญ่ประเภทความผิดมูลฐานจะเป็นคดียาเสพติด ค้ามนุษย์ ฉ้อโกงประชาชน และความผิดอีกหลายประเภท เช่นเป็นสมาชิกอ้างยี่ หรือมี ส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมก่อการร้าย การปลอมแปลง เอกสารสิทธิ์ บัตรอิเล็กทรอนิกส์ หรือหนังสือเดินทาง มีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ และอื่นๆ ยังไม่มีการดำเนินการในเรื่องดังกล่าว สำนักงานปปง จึงควรดำเนินการมีคำสั่งยึดหรืออายัดทรัพย์สินในเรื่อง ดังกล่าวด้วย ประเด็นที่ห้า ตามรายงานหน้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ สำนักงานปปง ได้มีการประชุมหรือสัมมนา ทั้งภายในและภายนอก ตามรายงานดังกล่าว ได้มีการนำผลการประชุมหรือสัมมนามาปรับปรุงการดำเนินงานของสำนักงานปปง อย่างไรบ้าง และได้ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม อย่างไรบ้าง ประเด็นที่หก ตามรายงานผลการดำเนินงาน ด้านการประเมินความเสี่ยงด้านการฟอกเงิน และการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้ายและการแพร่ขยายอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง ซึ่งมีรายงานหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า พบว่าปัจจุบัน ความเสี่ยงด้านการเงินความผิดมูลฐานมีความเสี่ยง สูงสุด ห้า อันดับแรกได้แก่ ทุจริต ต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ ยาเสพติด การพนัน โดยมีวงเงินตั้งแต่ ห้า ล้านบาทขึ้นไป การทำลายทรัพยากรธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อม และการฉ้อโกงประชาชน สำนักงานปปงมีแนวทางหรือมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาการฟอกเงินจากความผิดมูลฐานดังกล่าว ข้างต้นอย่างไร ประเด็นที่เจ็ด ปัจจุบันมีการฟอกเงินผ่านการซื้อขายและขนส่งสินค้า การใช้สินทรัพย์ดิจิทัล ไม่ผ่านผู้ให้บริการ ทรัพย์สิน ดิจิทัลนิตินิติบุคคลบังหน้ามีการใช้ทรัพย์สินดิจิทัลบุคคลบังหน้าขนเงินข้ามแดน ซึ่งมีพฤติการการกระทำความผิดที่ยุ่งยาก ซับซ้อนและยากแก่การตรวจสอบ สำนักงานปปง.จึงควรประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อป้องกันการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ประเด็นสุดท้ายประเด็นที่แปด สำนักงานปปง.มีบทบาทหน้าที่ในการเก็บรวบรวมตรวจพิสูจน์และวิเคราะห์พยานหลักฐานดิจิทัลอันเป็นวัตถุพยานซึ่งเป็นเครื่องมือหรืออุปกรณ์ดิจิทัล ซึ่งจากรายงานหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบหก สำนักงานปปง.ได้ดำเนินการพิสูจน์หลักฐานปฏิบัติการจำนวนสามราย สำนักงานปปง.จึงควรเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจพิสูจน์เพื่อให้สามารถตรวจพิสูจน์เพิ่มมากยิ่งขึ้น ในส่วนที่หกซึ่งเป็นปัญหาอุปสรรค และข้อเสนอแนะในการปฏิบัติงาน ซึ่งตามรายงานของสำนักงานปปง.หน้า สองร้อยสามสิบสอง ระบุว่า ประเทศไทยได้รับการยกระดับ การประเมินการปฏิบัติตามมาตรฐานสากล ด้านกรอบกฎหมาย จาก ยี่สิบเจ็ด ข้อเป็น สามสิบเอ็ด ข้อ จากจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบ ข้อ สำนักงานปปง.มีแผนที่จะดำเนินการเพื่อปรับปรุงข้อเสนอแนะที่ไม่สอดคล้องกับมาตรฐานสากล อีกจำนวน เก้า ข้อ อย่างไรหรือไม่ ประเด็นที่สอง ควรมีการปรับปรุง โครงการสายลับปปง.ให้มีประสิทธิภาพ และสามารถเบิก ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการได้จริง โดยให้มีกฎเกณฑ์ในการดำเนินการอย่างยืดหยุ่นและโปร่งใส คณะกรรมาธิการ จึงขอรายงานผลการพิจารณาศึกษาต่อวุฒิสภา เพื่อใช้เป็นข้อมูล ประกอบการพิจารณาต่อไป ขอบคุณครับ